อยากเล่นกับพี่ผมควรจะทำจะใด มันเล่นไม่ได้เว้ย ผมมักจะ พูดเสมอว่า สมมตินะสมมติผมเล่าเท้าความถึงเมื่อก่อนก่อนแล้วกัน เมื่อก่อนเนี่ย ผมเล่น2 ชั่วโมงแล้วกัน ผมยกตัวอย่างว่าผมเล่น2 ชั่วโมง ขอ2 หรือ 3 ชั่วโมงอ่ะแต่ผมยกตัวอย่างว่า2 ชั่วโมงนะ ผมเล่น2 ชั่วโมง ผมเล่นหนึ่งผมเล่นคนเดียว แล้วเปิดให้คนดูอีก2 คนเข้ามาเล่น คนละครึ่งชั่วโมง ฟังผมดีนะ คนละครึ่งชั่วโมง ผมเล่น2 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าจะได้ถึง8 คนที่มาเล่นกับผมในวันนั้น เข้าใจไหม8 คนนะ เข้ามาเล่นกับผมในวันนั้น แล้วคนที่เหลืออีกที่ไม่ใช่8 คนล่ะ คนพวกนั้นอดเล่น พออดเล่นเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมโดนคือว่า พี่รอบหน้าเล่นด้วยได้ไหม มันก็ได้เว้ย พอรอบหน้ามาเล่น ปรากฏว่าเขาไม่ได้มาจองคิวไว้ ถูกต้องปะพอเขาไม่ได้มาจองคิว ผมก็เล่นให้ไม่ได้อีก ต้องเป็นคนที่มาก่อนถึงเล่นได้ เสร็จปุ๊บ มาเลยเกิดการน้อยใจเว้ย พี่ทำไมแบบไม่ให้ผมเล่นมั่งวะ พี่ทำไมแบบผมถึงไม่ได้เล่นสักที ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ เรื่องต่อมาเว้ย มันเป็นปัญหามากสำหรับการเปิดให้คนเข้ามาเล่น คือเรื่องของ การที่ผมบิดเวลา อันนี้มันเป็นตัวผม สมมุติว่าผมเปิดให้เล่น ผมวันนั้นผม stream นะ2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่ง ผมเปิดให้คนเข้ามาเล่น พอเราเล่นไปถึง2 ทุ่ม 29ผมจะบอกว่าให้รีบกดจะได้เล่นอีกตาหนึ่งนั่นหมายความว่าเวลามันจะถูกบิดออกไป มันจะไม่ใช่แค่ครึ่งชั่วโมง มันจะกลายเป็น ประมาณ 40 นาทีหรือว่า 50 นาทีเลยก็ได้ นั่นหมายความว่าคนที่รออีก 6 คน ที่ยังไม่ได้เล่นอ่ะ คนนั้นจะถูกบิดเวลาลง เพราะว่าผมจะปิด stream ในเวลาที่กำหนด นั่นหมายความว่าคนอีก6คนจะต้องมีคนอดเล่นอีก แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาที่เรียกว่า ไม่ตรงต่อเวลา ผมชวนสมมุติว่าอ่ะพี่ครับผมเล่นด้วย ผมกดเข้า ผมกดเชิญเว้ยไม่มาสักที พี่ครับเล่นรอก่อนเลย นั่นหมายความว่าที่ตรงนั้นจะว่างเว้ย แล้วก็เอ้าก็ไม่มีใครมาเล่น มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นที่ของเขา แล้วผมก็ต้อง บวกเวลาไปให้เขาอีก นั่นหมายความว่าคนทั้ง8คนเนี่ย จะได้เล่นอยู่ประมาณเพียงแค่ 4-6 คนเท่านั้นในเวลา stream ถูกต้องป่ะ แล้ว 4-6 คนเว้ย แต่คนที่อยากเล่นกับผมอ่ะ คือผมรู้นะว่ากี่คน แต่ผมคิดว่ามันมากกว่า 6 คนมากกว่า 8 คนตรงนี้แน่ๆ ใช่ นั่นหมายความว่า ผมจะโดนละ พี่แม่งทำไมถึงทำแบบนี้วะ พี่ตกลงว่าจะให้เล่นแล้วไม่ใช่เหรอ พี่เปิดให้คนเล่นทำไมคนนี้ถึงได้เล่นอ่ะพี่ทำไมคนนั้นถึงได้เล่นทำไมคนนี้ถึงได้เล่นทำไมพี่ไม่เล่นกับผมอ่ะ คือทุกอย่างมันจะถาโถมมาหมดเว้ย ทั้งที่ผมเป็นคนเปิดให้เล่น โดยที่ไม่คิดตังค์เลยนะเว้ยแบบว่า คือผมเปิดให้เล่นฟรีอ่ะ คือพวกผมอยากเล่นอยาก enjoy อ่ะ เข้าใจปะแต่ผมที่ผมพูดเนี่ยคือผมไม่ได้ต้องการบอกว่า เฮ้ยจ่ายตังค์มาดิ ผมไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะเว้ย คือเหมือนกับว่า อยากให้เข้าใจอะว่า คือผมทำขนาดนี้แล้วอะผมยังโดนด่าอีกอะยังโดนแสบเขาเรียกเสียดความรู้สึกอีกอะทั้งที่ผมก็ให้ทุกอย่างผมแม้กระทั่งให้เล่นสตรีมเมอร์หลายคนอาจจะไม่ให้เล่นนะอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเกี่ยวกับว่าเขาก็เล่นกับที่ของเขาเล่นกับที่ของเขาเขาก็เล่นกับคนคนเดียวของเขาใช่คือเหมือนกับว่ามัน คือเรื่องมันเยอะเว้ยคือถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีปัญหาเลยนะคือผมก็เล่นได้เล่นชิวๆเล่นกับคนดูชิวๆเพราะเมื่อก่อนผมก็โตมากับการเล่นกับคนดูอยู่แล้วอ่ะ ใช่แต่พอมันเริ่มเยอะขึ้นพอผมเริ่ม เสียดมันโดนผมโดนเสียดความรู้สึกอะอะไรปะพี่แมนผมไม่ได้เล่นบ้างวะพี่ไม่ได้เล่นคนดูอะพี่ครับวันนี้ผมเล่นด้วยพี่ครับอย่างงู้นอย่างนี้คือเหมือนกับว่าคือผมก็เสียดอะมันเสียดเข้าไปในความรู้สึกอะแล้วก็เอ้าปรากฏว่า ทุกคนน้อยใจกันหมดทุกคน น้อยใจแล้วมาลงที่ผม ทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะผมก็ respect กับทุกคนผมให้ความสำคัญกับคนดูทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ผมโดนกลับมามัน ไม่คุ้มเลย ผมก็เลย เลือกที่จะ ไม่ได้เปิดให้เล่นอีกแต่ว่าในอนาคตซึ่งผมอาจจะลองนั่งทบทวนดูว่า มันจะเป็นไปได้ไหมผมยกตัวอย่างนะตอนนี้ในหัวของผมอะแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เร็วๆนี้เว้ย ที่ผมคิดก็คือ อ่ะสมมติว่าผม stream 20:30 ถึง 22:30 มันจะมีเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงไหมสุ่มคนดูที่มาดูจนถึงท้าย stream อ่ะหรือว่าเข้ามาดูตอนท้าย stream สุ่มมาเล่นกันครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลา stream กันไปแบบสวยๆอันนี้เท่าที่ผมคิดนะแต่พอสมมติ ในเรื่องของระบบการสุ่มอีกอาจจะถูกมองว่าไม่โปร่งใสอันเนี้ยก็มันเป็นอีกหลายสาเหตุคือสาเหตุมันเยอะเว้ยพอเวลาคนยิ่งเยอะปัญหามันก็ยิ่งเยอะ เขาเรียกอะไรอ่ะเมื่อมีผลประโยชน์อ่ะ ทุกคนก็ต้องการสิ่งนั้นแล้วก็ทุกคนก็จะโทษคนที่ สร้าง อะไรเนี้ยสร้างแบบนี้ขึ้นมาซึ่งนั่นคือผม ที่สร้างวิธีการเล่นกับคนดูขึ้นมา แล้วก็จะโทษว่ามันไม่โปร่งใส <laughs> มันแบบมันเยอะไปหมดอ่ะคือผมเคยโดนเว้ยไม่ใช่ไม่เคยโดนนะคือผมมาเคยโดนผมก็เลยซึมซับกับมันแล้วก็เลยปลง มีเปิดห้องซ้อมไหมครับไม่มีนะมันถ้าเกิดมีอ่ะคือเอาจริงๆเว้ยผมก็เคยคิดนะถ้าผมมี key อ่ะเอาดิปิด stream เอ้ยเขาเรียกอะไร จบ stream มาเล่นกับคนดูตั้งห้อง custom กันเลยแล้วก็นั่งเล่นกันไปเลยตาหนึ่งก็ปิด stream สวยๆทุกคนได้เล่นครบหมดแต่คำตอบคือมันทำไม่ได้ถูกต้องปะล่ะ คือแบบปัญหามันเยอะอย่างที่ผมบอกแหละมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะ